กนาเทนะ อาสิตังกัปปัฏฐานิมหาเตจัง ปะนิตันตังพะนามาเห
ยี่สิบ ใบยี่สิบนี้แจ้งแถลงไขดังคนจรเดินป่าพนาลัย ลัดวิถีทางไกลในพนา ต้องโดนหนามเกี่ยวกีดขีด กลางกั้นแต่คงดั้งด้นไปได้ทุกท่า ไม่มากนักหนามเหนี่ยวเกี่ยวกายา คงใครคลาสุ ลุลมลุสมอารมณ์ปอง ถามหาลาภว่าได้เหมือนใจคิด แต่ติดนิดอุปสรรคมักขัดข้อง จะเป็นปากเป็นเสียงเถียงประลองแล้วคงต้อง สม ประสงค์ตรงใจเราแม้เป็นความมาถึง ขึ้นโรงศาลถ้าคิดอ่านดี แน่ไม่แพ้เขาถามคนไข้ว่า หายคลายบรรเทาคู่นั้นเล่าแม้จะมี ก็ดีเอ่ย ใบที่ยี่สิบครับพี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มิติจิตตังมิตตังสัทธานะชาลิติ คำบูชาหลวงพ่อมุมอินทปัญโย ขอให้ทุกท่านถูกหวยถูกเบอร์นะเด้อหลวงพ่อวันนี้ บัดหาครูอามเพิ่นได้เงินแต่งเมีย วันนี้ซื้อเลขชุดสองใบ แล้วแบ่งกันผู้ละใบ อืมบัดหามีโชคมีลาภก็สิได้มาเฮ็ดบุญกับหลวงพ่ออีก คันถึงรางวัลที่หนึ่งใส่ครูอามเพิ่นจ้างหมอลำมาให้หลวงพ่อครับ ถือว่าพี่น้องเฮาได้เบิ่งนำ อ่า สาธุขอให้ลูกหลานจงเจริญเจริญในหน้าที่การงานเด้อสาธุสาธุสาธุ
เพกหมายเลขสิบสี่
สิบสี่
ครับ เลขที่อาร์มเลยสิบสี่
ไม่ว่าไอ้ใบสาวเลยนะ
ใบ ที่สิบสี่ชื่อนี้ นี้ชื่ออุบาท
ว่า ก็เป็นตัดรวมพอดีใช่ไหม ขึ้นต้น
ท่านประกาศชี้แจ้งแถลงไข เพื่อระวังรักษาวาจาใจ พอจะให้หนักเป็นเบาบรรเทาลงโอ้โห ด้วยใบนี้ ได้เมื่อคราวเต่าอุบาทโอ้โห ไม่อยากจะ
ดวงดีเหลือเกิน
ปากคาบไม้ ยุระยาต ไปตามหง เหมราชคาบได้ คันไม้ทรง แล้วบินตรงมุ่งพาหากินกัน แต่เต่าร้ายไม่ระวังพลั้งปากตัวโอ้โห เอาละเกี่ยวกับวาจามั่ง คำกล่าวชั่วตกลง มาถึงอาสัน จงประหยัดวาจา อย่าดึงดันจะ เหหันเกิดภัย ประไลลง สิ่งที่ทำกรรมที่ก่อแต่พอตัวไม่มี
เหมือนจะดีนะ
ไม่ ไม่พาชั่วลำเค็ญเป็น ผุยผง แต่คนชุบอุปถัมภ์จำมั่นคง อย่าทะนงเขาจะชังระวังตัว เรื่องนี้คู่ชู้รักจักลำบาก โอ้ ไม่น่าเลย
ทำไมเขาทายแม่นจังเลยวะ
อย่าทะนงเขาจะชังระวังโอ้ไม่ใช่ เพราะ เพราะว่าปากพูดไปแต่ไร้ผล ถึงถามลาภอนิจจังยังอับจน
อืม หมายมันที่ถือเลขว่าอะไรเนี่ย
โอ้ เนื่องด้วยผลแห่งอุบาทอนาถเอ่ย สาธุเขาจะมามาแก้เคล็ดได้ลุง โอ้ เดี๋ยว โอ้ อ่านไงไม่เจออะไรดีเลย
พี่ก็อุปสรรคเหมือนกันนะแต่คงไม่หนักเหมือนอาหรอกเว้ย
โอ้
เขาว่าเขาว่าถามคนไข้ว่าหายคลายบรรเทา คู่นั้นเล่าแม้จะมีก็ดีเอ่ย
โอ้ อันนี้
ถ้าคิดอ่านดีแน่ไม่แพ้เขา แล้วคงต้องสมประสงค์ปองใจเรา ดีกูอ่านในจะน้อยอยู่ด้วยสัน ดีชั่วเป็นของตัวเอง เป็นของที่ตัวเองทำให้ตัวเองทั้งสิ้น เมื่อได้รับผลอย่างไรไม่ควรไปโทษคนอื่น หรือสิ่งอื่นว่ามาทำให้เราเป็นอย่างนี้ การโทษฟ้าดินโทษคนอื่น แต่ไม่โทษตัวเอง มิใช่เป็นการแก้ไขข้อเสียของตนได้อย่างถาวร อย่างดีก็ทำให้สบายใจขึ้นเท่านั้นเอง วาทธรรมพระธรรมกิตติวงศ์ทองดีสุรเตโช ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ไม่เชื่อไม่งมงายมันใช้ปัญญาตริตรอง
อืม
สาธุ
ไปมันจะได้ลาหลวงปู่
<coughs> งานหลวงปู่
ครับเดี๋ยวลาหลวงปู่กันนะครับ
<coughs>